ยังอยู่กันที่ชายแดนนะครับพูดถึงความนิยมในการบริโภคมะพร้าวที่เพิ่มขึ้นตามกระแสการดูแลสุขภาพตอนนี้ถึงขั้นทำให้ชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมจากอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเขาตัดสินใจไปเปิดตลาดที่จังหวัดหนองคายครับเพราะไม่ใช่แค่คนในพื้นที่แต่ว่าชาวลาวก็นิยมซื้อไปขายต่อและนำไปแปรรูปเช่นกันครับ เป็นประจำทุกวันนะครับที่พ่อค้าทั้งคนไทยและชาวลาวจะเข้ามาเลือกซื้อมะพร้าวน้ำหอมจากโกดังของนายณรงค์พลทรหดชาวจังหวัดราชบุรีเพื่อที่จะนำไปขายต่อทั้งรูปแบบกินสดหรือว่าซื้อไปเอาไปแปรรูป
ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่แท้จริงครับนี่ตูด
อย่างเช่นพ่อค้าคนนี้ครับเนี่ยนักข่าวเราไปนั่งคุยด้วยนะครับเขาบอกว่าจะมาคัดเลือกมะพร้าวทั้งลูกแบบนี้
จะเป็นตูดจีบเขาเรียกมะพร้าวตูดจีบ นี่คือมะพร้าวน้ำหอม จะมีตูดจีบ
นั่งเคาะนั่งดูทีละลูกทีละทลายแยกกันไปเลยนะครับแล้วก็จะนำไปปอกเปลือกแช่เย็นขายรับไปทีหนึ่งก็วันละ100
แต่ถ้าเป็นมะพร้าวบ้านเนี่ยสี
ถึง 200 ลูก ส่วนแม่ค้าที่ขายสินค้าโอท็อป สินค้าตามงานโอท็อปต่างๆเธอก็มารับมะพร้าวที่นี่เช่นกันเธอบอกว่ามะพร้าวที่เธอซื้อไปจะเป็นแบบถอดเสื้อแล้วเอ๊ะถอดเสื้อเป็นยังไงแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็คือปอกเปลือกไปเรียบร้อยพร้อมรับประทานครับแล้วก็จะมียอดสั่งจองเข้ามาทำให้เธอเนี่ยต้องทำตามยอดสั่งเพื่อความสดใหม่ด้วย เธอบอกว่าเอกลักษณ์ของมะพร้าวน้ำหอมดำเนินสะดวกคือน้ำมะพร้าวจะหวานมากแล้วมันมีกลิ่นหอมครับ
พี่ไม่เคยแบบว่าเจอมะพร้าวที่ทานเข้าไปแล้วมันไม่มีรสเปรี้ยวอ่ะเราไม่รู้จักเลยว่ามะพร้าวอันนี้คืออะไรของดำเนินสะดวกของอะไรเงี้ยเราไม่รู้จักเรารู้จักแต่อันอื่น ที่แบบว่าเฉาะเข้าไปแล้วมันเปรี้ยว อันนี้ก็คือเราทานด้วยลูกค้าทานด้วยเงี้ยเขาจะถามเราก่อนเลยว่าเปรี้ยวไหมเราก็ตอบว่าไม่เปรี้ยวค่ะอันนี้จะเป็นของดำเนินสะดวกไม่เปรี้ยว100%เลย เราจะบอกเขาแบบนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าไม่จริง สามารถเอามาโยนใส่แม่ค้าได้ไหมเราบอกรับประกัน100%เลยค่ะ
ส่วนพ่อค้าคนนี้ครับเขาบอกว่าจะรับมะพร้าวไปขายต่อที่ประเทศเพื่อนบ้านเขาจะข้ามฝั่งมารับมะพร้าวอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งแล้วบอกว่าตอนนี้ที่ลาวนิยมรับประทานและดื่มน้ำมะพร้าวน้ำหอมเป็นอย่างมากปัจจุบันกำลังขยายตลาดไปทั่วประเทศด้วยครับ
ก็คือเราวางแผนว่าอย่างนี้ว่าซึ่งคุยปรึกษากับ ทางสวนแล้วบอกว่าเราจะขึ้นไปเปิดอีกสาขาหนึ่งนะ โอเคไหมค่าขนส่งเพิ่มเติมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ถามว่ายิ่งที่นู่นยิ่งกินเยอะกว่านี้เพราะว่าคนจีนอยู่ที่นั่นเยอะมากบ่อเต็นนี่คือเต็มหมดเลยเป็นคนจีนที่เข้ามาตอนนั้นปัจจุบันเขาเปิดประเทศแล้วเยอะมากครับเต็มเลย คิงโรมันไม่ต้องพูดถึงลูกละ100 บาทมะพร้าวธรรมดา ครับถอดเสื้อก็เกือบ120 บาท130 บาท ลูกหนึ่งขายได้
ขอบคุณ
คุณภาพนี่ถือว่าสำคัญมากนะครับแล้วก็จะทำให้คนติดใจนี่ฮะมะพร้าวถอดเสื้อนะครับณรงค์พลทรหดพ่อค้าขายมะพร้าวดำเนินสะดวกเขาก็บอกว่ายึดถือมาตลอดแล้วก็จะไม่นำมะพร้าวสายพันธุ์อื่นมาผสมมาขายด้วยนะครับซึ่งที่หนองคายถือว่าเป็นจุดกระจายสินค้าแต่ละอาทิตย์มะพร้าวจากจังหวัดราชบุรีก็จะมาส่งที่นี่เพื่อกระจายต่อภายในจังหวัดแล้วก็ไปที่สปป.ลาวปัจจุบันลูกค้าประจำก็เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่ยอดสั่งจองเข้ามาต่อเนื่องรัวๆเลยครับ
อยากท่านเป็นสีขาวอันตรายครับ แม่ค้าที่มารับจากผมไปทุกคนเลยว่า ห้ามเอามะพร้าวอื่นมาสวมเพราะมันมีเปรี้ยวมีเค็ม มันมีหลายๆอย่างแต่ถ้าคุณอยากจะขายมะพร้าวเราคุณต้องขายมะพร้าวเราอย่างเดียวถ้าอย่างอื่นมาสวมเราก็ไม่ให้ลูกค้าคนนั้นขายมะพร้าวเรา
เช็คยังไงคะ
ก็เราก็พยายามไปตรวจไปดูแอบไปดูบางทีเราก็ไป เพราะเราเห็นผมจะรู้เลยว่าคือมะพร้าวของผมแบบไหน คือมันเป็นความสามารถพิเศษ แค่มะพร้าวอย่างนี้ผมจะบอกเลยนี่คือมะพร้าวบ้านเขาก็จะเถียงไม่ได้เพราะเรารู้ว่ามะพร้าวแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันครับ
เพราะเราอยู่กับมะพร้าวมาตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
ใช่เราอยู่กับมะพร้าวมาใช่ถ้า คนนอกมองเขาก็จะไม่รู้เลยเขาคิดว่ามะพร้าวก็คือมะพร้าวแต่ลืมไปมันมีข้อแตกต่างหลายๆอย่างแม้กระทั่งตูดแม้กระทั่งสีสันแม้กระทั่งลูกทรงแม้กระทั่งอะไรหลายๆอย่างแม้กระทั่งแซงหรือทลายตอนนี้เขาเรียกแซงมันจะไม่เหมือนกันครับ ใช่เราถึงอธิบายได้เขาถึงเชื่อมั่นเราว่าของของเราดีจริงๆ
ตลาดการส่งออกมะพร้าวที่กำลังเติบโตก็ทำให้ณรงค์พลเนี่ยเตรียมขยายตลาดเพื่อที่จะเพิ่มจุดกระจายสินค้าด้วยนะครับโดยเฉพาะตามจังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อให้ง่ายต่อการส่งออกมากขึ้นด้วยและนอกจากนี้เขายังฝากวิธีแนะนำการเลือกรับประทานมะพร้าวน้ำหอมแท้ว่ารสชาติถ้าดูดไปปุ๊บเนี่ยต้องไม่มีรสเปรี้ยวนะครับต้องหวานฉ่ำที่สำคัญการรับประทานมะพร้าวที่ปลอดภัยก็ควรสังเกตเปลือกมะพร้าวด้วยว่าจะต้องมีสีช้ำๆเป็นสีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับเป็นสีธรรมชาติเพราะนั่นแสดงว่าไม่ได้เอาไปแช่สารฟอกขาวแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายอีกด้วยนะครับจริงๆที่ดำเนินสะดวกเนี่ยผมเคยไปถ่ายรายการนะครับแล้วก็เขาบอกว่าปัจจัยที่ทำให้น้ำมะพร้าวที่นี่อร่อยก็คือการเป็นน้ำสองน้ำครับคุณผู้ชมคือมีน้ำเค็มปนกับน้ำจืดนะครับทำให้น้ำในพื้นที่เนี่ยมันกร่อยแล้วทำให้ผลไม้เนี่ยออกมาให้ผลผลิตแล้วก็มีรสชาติค่อนข้างหวานนั่นเองครับ